ตั้งแต่ผมทำเข้าร่วมธุรกิจบริษัทอินดีมกรุ๊ปมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ต้องเรียนให้พี่ๆน้องๆหลายคนที่ดูคลิปนี้ว่าผมมีรายได้จากบริษัทนี้แล้วเนี่ยรวมทั้งหมดประมาณ สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็รับรายได้แบบรายเดือนเนี่ยก็เดือนประมาณล้านแปดก็จะเข้าย่างถึงเดือนละสองล้านแล้วนะครับ ซึ่งไม่สามารถควบคุมรายได้ได้เลย เพราะว่าเนื่องจากรายได้เนี่ยถ้าเกิดจำนวนคนที่มันมีการขยาย หรือเรียกว่าเครือข่ายผู้บริโภคขยายลงไปข้างล่างเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับเรา ดังนั้นโอกาสนี้หนึ่งก็คือโอกาสของการรีบเข้ามาก่อน สองก็คือโอกาสของการเรียนรู้และลงมือทำก่อน ก่อนที่ตลาดมันจะเยอะขึ้น ปัจจุบันนี้คนทำอินดีมเยอะหรือยังยังไม่เยอะครับ และหลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่เคยได้ยิน อาจจะเป็นครั้งนี้ครั้งแรกก็ได้ว่าธุรกิจอินดีมกรุ๊ป จุดเด่นของธุรกิจนี้ก็คือหนึ่ง เป็นธุรกิจที่สร้างง่ายครับ เพราะว่ามีคุณก้องอัครรัตน์นิติพล ดารานักแสดงพิธีกรชื่อดังเป็นประธานบริหารอยู่ เป็นบุคคลสาธารณะที่ใครๆก็รู้จัก และก็อยากเข้ามาร่วมโปรเจกต์กับพี่ก้องนะครับ สิ่งที่สองก็คือธุรกิจนี้ไม่มีไม่ต้องมีนายจ้าง ไม่ต้องมีลูกจ้าง ไม่ต้องมีสถานที่ ไม่ต้องมีพนักงานบัญชีใดทั้งสิ้น สามารถทำได้เลย ไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากขนาดไหนในอนาคตก็ตาม คุณก็สามารถดำเนินธุรกิจนี้ได้แบบสบายๆ ธุรกิจนี้ลงทุนต่ำความเสี่ยงไม่มี ไม่มีความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าถามว่าความเสี่ยงไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราลงทุนซื้อสินค้าไปใช้ เราได้สินค้ามาเรียบร้อย สามารถสร้างรายได้ได้ ถ้าวันนี้เราจะต้องเริ่มสร้างตั้งแต่วันที่เราเริ่มเข้ามาเนี่ย มันอาจจะมีคนไม่โอเคกับเราในเรื่องโปรเจกต์แบบนี้ ต่อให้เราจะต้องไปคุยกับคนร้อยคนแล้วไม่มีใครเอากับเราเลยแม้แต่คนเดียว เราก็ยังเรียกว่าเราไม่ได้ขาดทุนนะครับ ไม่เหมือนธุรกิจอื่นที่เราจะต้องสต็อกสินค้านู่นนั่นนี่ไป ธุรกิจนี้ไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น ไม่กำหนดระยะเวลา และสิ่งที่สำคัญ ประสบการณ์ไม่ต้องมีวุฒิการศึกษาไม่จำกัด อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัด วุฒิภาวะใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนมาในสังคมแบบไหนทำได้หมดเลย เพียงแค่ ต้องการความสำเร็จเท่านั้นครับ ดังนั้นวันนี้คำว่าธุรกิจที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำให้ชีวิตเราประสบผลสำเร็จ ผมก็อยากจะแนะนำธุรกิจแบบนี้ครับ ว่าธุรกิจแบบนี้ในมุมมองของท่านท่านอาจจะมุมมองด้วยหลายๆอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้อยากจะรู้ความจริง ว่ามันทำได้อย่างไรบ้างก็ต้องเข้ามา การที่เราเข้ามากลัวว่าทำไม่ได้แน่นอนครับ มันจะยังทำไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้เรียน แต่ถ้าเกิดวันนี้ท่านเรียนท่านศึกษา ท่านเต็มที่ ผมเชื่อว่ายังไงก็ทำได้ อะไรก็ตามที่เรายังไม่ได้เรียนก็ต้องทำยาก อะไรก็ตามที่เราเรียนแล้วเราเข้าใจ มันก็โคตรง่าย ดังนั้นไม่ว่าอาชีพอะไรมันก็ต้องเกิดการเรียนรู้การพัฒนา และมันก็เป็น แต่สิ่งที่มันเป็น มันอาจจะไม่สามารถให้เงินล้านกับท่านได้ครับ แต่ธุรกิจนี้ถ้าเกิดท่านเข้ามา ท่านเรียน ท่านรู้ ท่านเข้าใจ ท่านจะเอาสักกี่ล้านก็ทำได้ครับ ดังนั้นวันนี้เรามีธุรกิจที่ดียังไม่พอเรามีสินค้าที่มีคุณภาพสูงอีกนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะได้ทั้งชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพที่ดีขึ้น และก็สิ่งที่สำคัญคือความฝันท่านจะเป็นจริง ดังนั้นเรื่องราวของธุรกิจบริษัทอีดีมกรุ๊ปขอฝากไว้สำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจอะไรก็ได้ ที่ลงทุนต่ำความเสี่ยงน้อย แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรผูกมัด ไม่มีระยะเวลากำหนด ไม่กำหนดวุฒิการศึกษา และก็อิสรภาพในการทำงานทั้งหมดเลย แต่นั้นง่ายๆครับ เพียงแค่เข้ามาแล้วก็ติดต่อมา รับรองว่าใครก็ตามที่เข้ามายังไงก็สำเร็จถ้าเกิดเอาจริง